Infinix จัดมาอีกแล้วครับผมกับสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่สะใจนี่คือเกือบ 7 นิ้วนะครับ พร้อมกับชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง Helio G96 หน้าจอ refresh ก็สูงถึง 120 Hz ด้วย เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มาจับตลาดสายเกมในช่วงราคา 6,000 บาท สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมพัชจาก droidsans ครับ เราจะมารีวิว Infinix Note 11s บางคนอาจสงสัยนะครับว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีตัว 11s ไปไม่ใช่เหรอนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวที่แล้วเนี่ยคือ Infinix Hot 11s ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Note 11s สเปคโดยรวมจะอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้น และทาง Infinix ก็จัดเต็มนะครับเอาใจสายเกม โดยการนำเอาทีมแชมป์ ROV Pro League นะครับ 2021 Winter อย่าง dtac Talon มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมกับแบรนด์ Infinix ด้วย ถ้าเกิดยังไงสนใจแล้วก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ Infinix Thailand ครับ โดยตัวของ Infinix Note 11s นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.95 นิ้ว นี่คือเกือบ 7 นิ้วแล้วนะครับผมกับสมาร์ทโฟนไซส์นี้ หน้าจอความละเอียด Full HD Plus นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate นะครับที่สูงถึง 120 Hz Touch Sampling ที่ 180 Hz นะครับ โดยทาง Infinix นะครับเลือกใช้หน้าจอขนาดใหญ่ refresh rate สูงครับมาจับคู่กับชิปเซ็ต Helio G96 นะครับก็เพื่อที่มาจับตลาดคนเล่นเกมนะครับโดยที่ไม่ต้องมีbudget สูงมาก ซึ่งตัวชิปเซ็ต Helio G96 นะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆครับในเรื่องของการควบคุม CPU GPU แล้วก็ frame rate ในการเล่นเกมด้วยนะครับ ที่เรียกว่า Hyper Engine 2.0 นะครับมาช่วยประมวลผลแล้วก็คำนวณเรื่องของอัตรา frame rate เพื่อช่วยให้นะครับระหว่างที่เล่นเกมเนี่ย frame rate นิ่งแล้วก็เสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังได้ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับมาพร้อมกับระบบเสียง DTS ด้วยเพื่อให้มิติของการเล่นเกมนะครับได้ความกระหึ่มเรื่องของเสียงมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของความดังเนี่ยโอ้โหถ้าเปิดสุดนะครับโดนด่าแน่นอนคือมันดังจริงๆ จากการทดสอบนะครับระหว่างที่เล่นเกมก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ชิปเซ็ตมันยังใหม่อยู่นิดนึงนะครับกับ Helio G96 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกมอย่าง ROV นะครับเลยยังไม่มีโหมด frame rate สูงครับให้เลือกเปิดใช้งานครับแต่เอาจริงแล้วเนี่ยตัวของชิปเซ็ตเนี่ยมันสามารถเปิด 60 เฟรมได้สบายๆนะครับซึ่งตอนที่เราเล่นตัวของ Pokemon Unite เนี่ยก็เปิด 60 เฟรมได้นะครับแต่เดี๋ยวมาดูเรื่องของตัว ROV ก่อนแล้วกันครับว่าเรื่องของกราฟิกต่างๆเป็นไงบ้าง คือถ้าเลือกจะเปิดกราฟิกครับอันนี้ก็สามารถเลือกปรับความละเอียดแล้วก็ particle ได้สูงนะครับผมแล้วก็จังหวะที่เล่นนะครับแม้จะมีการเปิดอัดหน้าจอไปพร้อมกันด้วยนะครับก็ไม่เจอปัญหาว่า frame rate มันแกว่งเลยนะครับทั้งในจังหวะที่เข้า team fight นะครับเรียกว่าเข้าไปปิดเกมเข้าไปเก็บ kill เนี่ยก็เล่นได้สบายๆ ส่วนเรื่องการปรับตั้งค่าต่างๆระหว่างเล่นเกมครับก็จะมีแถบด้านข้างครับสามารถสไลด์เอาตัวเมนูขึ้นมาได้ซึ่งเราสามารถจะเลือกปิดพวกการแจ้งเตือนต่างๆครับหรือว่าเลือกตัวเร่งประสิทธิภาพนะครับเคลียร์พวกแอปต่างๆที่เปิดไว้เบื้องหลังก็ได้แล้วก็มีตัวช่วยเปลี่ยนเสียงนะครับเผื่อใครแบบเข้าไปเล่นเกมหรือว่า cast เกมกลัวคนจำเสียงได้ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้ครับเช่นเดียวกันครับกับ PUBG อันนี้ก็ยังไม่มีโหมด frame rate Ultra ที่ขยับขึ้นไป 60 เฟรมให้เปิดใช้งานนะครับแต่จริงๆผมว่าน่าจะเล่นได้แหละเพราะว่าตอนนี้จากที่เปิดกราฟิก HD แล้วก็ frame rate สูงนะครับอัดวิดีโอไปด้วยอัดหน้าจอไปพร้อมกันนะครับก็ยังไม่เจออาการว่ามีกระตุกหรือว่ามีสะดุดตรงไหนนะครับ ส่วนตัวของ Pokemon Unite นะครับ อันนี้ก็เปิดความละเอียดสูงครับ ระบบเขาตั้งค่าให้เลยว่าเปิดความละเอียดสูงกับภาพปรับสูงได้นะครับ frame rate ก็วิ่งที่ 60 นะครับ แต่จากที่มาลองเปิดอัดหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ย มันจะมีช่วงที่แบบ fight หนักๆ frame rate จะมีขยับลงมาช่วงประมาณ 50-40 บ้างอยู่เหมือนกัน
Brace yourself. This is gonna hurt. Oh, so sorry.
อย่างที่บอกนะครับว่าลำโพงคู่สเตอริโอเนี่ยให้เสียงที่ดังสะใจมากๆนะครับ คือถ้าเปิดประมาณครึ่งนึงเนี่ยอาจจะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่พอเริ่มดันไปเกิน 50% ครับ โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้ 100% นะครับ ความดังมันแบบเหมือนจะแทบจะคูณ 2 ครับ คือถ้าเปิดเต็ม 100% นะครับ งานนี้คือดังลั่นห้อง คือต้องบอกว่าเรื่องความดังเนี่ยผ่านครับสบายๆครับสะใจแน่นอน แต่เรื่องของมิติของตัวเสียงและเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก ส่วนของหน้าจอนะครับอัตรา refresh rate 120 Hz เนี่ยเราสามารถจะเลือกปรับนะครับเป็น 120 ตลอดเวลาก็ได้ เลือกแบบปรับอัตโนมัติก็ได้เช่นกัน มันก็จะสลับระหว่าง 60 กับ 120 นะครับเพื่อช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น เพื่อการใช้งานบางแอปครับอาจไม่ต้องการหน้าจอที่มี refresh rate สูงขนาดนั้นส่วนตัวของ Touch Sampling นะครับ อันนี้ก็ทดสอบได้ระหว่างที่เล่นเกมนะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครอยากจะ test ว่ามันวิ่งตามนิ้วเราหรือว่าตอบสนองได้ดีแค่ไหนก็สามารถใช้ตัวแอป Multi Touch นะครับในการ test ได้ว่าดูเห็นไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ครับ คือถ้าเกิดหน้าจอที่มันตอบสนองต่อระบบ Touch ดีๆนะครับ Touch Sampling สูงเนี่ยก็จะวิ่งตามนิ้วเราเร็วแบบนี้ครับ เห็นไหม คือถ้ามาทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าจอไหนอัตราการตอบสนองต่ำเนี่ยลากไปเนี่ยไอ้ลูกศรกว่าจะวิ่งตามนิ้วลงมาก็จะช้า ส่วนตัวระบบของ Infinix Note 11s นะครับ อันนี้จากที่ลองเปิดเล่นดูก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงครับในเรื่องของหน้าตาแล้วก็ UI เพราะเป็น XOS เวอร์ชันใหม่นะครับผมบน Android 11 ก็เห็นว่ามีการปรับนะครับเรื่องของพวก widget ต่างๆ ให้ดูมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ widget Gallery อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เป็น option เสริมเนี่ยก็ถูกเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว Quick Setting นะครับหรือว่า Control Center นะครับตรงนี้ก็จะมี option เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นโหมดการใช้งานมือเดียวนะครับแล้วก็การป้องกันการแอบดูนะครับผมแล้วก็การเปิดพวกโหมดมืดหรือว่า Dark Mode อะไรแบบนี้นะครับโหมดมือเดียวก็จะเป็นการย่อหน้าจอลงมาให้เล็กลงสำหรับการใช้งานมือเดียวนะครับเผื่อใครแบบว่าอยู่ระหว่างการเดินทางต้องโหนรถเมล์หรือว่าถือของไม่สะดวกก็สามารถจะเปิดโหมดมือเดียวมา ก็จะทำให้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าเราเปิดแบบเต็มจอเนี่ยสมาร์ทโฟนที่จอใหญ่อาจจะใช้งานไม่สะดวกนะครับเราก็เปิดโหมดมือเดียวได้ ส่วนในตัวฟีเจอร์นะครับป้องกันคนแอบมองหน้าจอเนี่ยพอเปิดใช้งานปุ๊บหลายคนคงมีงงแน่นอนครับว่าเอ๊ะมันเป็นแค่กรอบดำๆแบบนี้หรือเปล่าครับมันช่วยป้องกันได้ยังไงคือจริงๆเนี่ยนอกจากมันจะ ปรับขนาดพื้นที่นะครับขึ้นลงได้แล้วเนี่ยมันยังเลื่อนซ้ายขวาเพิ่มความดำนะครับของบริเวณหน้าจอตรงนั้นได้ด้วยคือเราสามารถจะเลือกเปิดให้มันเข้มจนดำสนิทเลยแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครมองเห็นหน้าจอของเราเลยแม้แต่เราเอง <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันดำไปเลยไง ก็สามารถเลือกปรับได้ครับถ้าเกิดว่าปรับให้เข้มมากๆเนี่ยเอาจริงมองจากด้านข้างก็จะเริ่มมองยากแล้ว ในส่วนของแอปพลิเคชันการใช้งานทั่วไปนะครับอันนี้ก็ มีพวกแอปอ่านวิทยุนะครับ สามารถฟังวิทยุได้เสียบช่องหูฟัง 3.5 นะครับ มีแอปช่วยสแกน QR code นะครับ แบบนี้ก็คือเปิดปุ๊บสแกนง่ายดีนะครับ แต่จริงๆถ้าเกิดใครใช้แอปธนาคารเนี่ย ก็ให้ไปลองใช้ดูนะครับ แต่ที่แอปค้างไว้แป๊บเดียวนะครับ มันจะมีตัวเลือกขึ้นมา สามารถเลือกสแกน QR code ได้ทันทีจากแอปธนาคารเหมือนกัน อันนี้เป็นความสามารถของ Android อยู่แล้วนะครับ มีแอปโน้ตนะครับช่วยในการจดบันทึกต่างๆ สามารถจะจดโน้ตในการเขียนด้วยลายมือก็ได้นะครับ ใช้เนี่ยตึ้งตึ้งเขียนไปนะครับ หรือจะเลือกเป็นแป้นพิมพ์ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถบันทึกเสียงในตัวโน้ตได้ด้วยนะครับ เนี่ยกดบันทึกเสียงไปเลย ตอนนี้กำลังรีวิว Infinix Note 11s อยู่นะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อาจจะมีเรื่องของต้องการถ่ายรูปเอกสารก๊อปข้อความมานะครับ ก็สามารถจะเลือกใช้ออปชัน OCR นะครับ หรือว่าตัวของการตรวจสอบตัวหนังสือได้นะครับ ซึ่งรองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แค่ถ่ายรูปมาหรือเซฟรูปมาครับก็ทำการไฮไลท์ มันก็จะก๊อปข้อความเป็นตัวหนังสือได้แล้ว ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีฟีเจอร์ที่หลายคนคุ้นเคยกันกับตัว Infinix ครับ อย่างเช่นตัวของ sidebar ครับที่สามารถจะลากด้านข้างหน้าจอขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกใช้งานพวก shortcut อย่างเช่นการบันทึกวิดีโอหน้าจอ จับภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็เลือกพวกแอปที่เราใช้งานบ่อยๆครับมาวางไว้ตรงตัวของ sidebar ก็ได้ นี่นะครับต้องการจะเปิดYouTube เปิด Chrome นะครับก็ทำได้เลยแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือฟีเจอร์ของการใช้ gesture นะครับ 3 นิ้ว ตัวของ Infinix Note 11s เนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบใหม่คือย่อหน้าต่างเป็นแบบหน้าต่างลอยขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเช่น เราอาจจะเปิด Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ 3 นิ้วตัดปัดขึ้นปุ๊บแบบนี้ ก็จะเป็นการย่อเป็นหน้าต่างเล็กนะครับอยู่บนหน้าจอนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ Multi Window นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการแบ่ง 2 หน้าจอบนล่างเลยเนี่ย ก็สามารถเลือกตัวของ Multi Window ขึ้นมาใช้งานได้นะครับ ก็แค่ลากด้านล่างขึ้นมาครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนดูแอปไหนที่แบ่งหน้าจอได้ก็แตะ นะครับ แล้วก็มาเลือกดูอีกแอปไหนแบ่งหน้าจอได้อีกนะครับ ก็เลื่อนดู แกลเลอรี่ไม่ได้ตัวของ Multi Touch การตั้งค่า Google Play นะครับ ก็ปึ๊บก็แบ่งเป็น 2 จอบนล่างได้แบบนี้ครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆครับเกี่ยวกับตัวโทรศัพท์อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบให้มีเรื่องของการบันทึก เสียงหรือว่าการบันทึกการโทรครับตัวของ Infinix Note 11s เนี่ยเราสามารถจะเข้ามาตั้งค่าที่แอปโทรศัพท์นะครับแล้วก็มาเลือกบันทึกการโทรอัตโนมัติ แบบนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดโทรศัพท์เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีการบันทึกไฟล์เสียงเอาไว้ให้ด้วย ส่วนการใช้งานอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการเชื่อมต่อ Infinix Note 11s เนี่ยก็รองรับการใช้งานนะครับ 4G 2 ซิมนะครับผมใส่ได้ 2 ซิมบวกกับ1 Micro SD ด้วยเพราะว่าตัวของฐานซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot นะครับผมแล้วก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi นั้นก็รองรับทั้ง 2.4 GHz และก็ 5 GHz นะครับส่วนเรื่องของเข็มทิศการใช้งานนำทางต่างๆ Google Map นะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าจากที่ลองเปิดมานะครับแม้จะอยู่ในห้อง นี่คือตึก 4 ชั้นนะครับ เราอยู่ชั้น 3 ข้างบนยังมีดาดฟ้าอีกนะ ยังมองเห็นดาวเทียมนะครับถึง 50 กว่าดวงนะครับ แล้วก็เกาะใช้งานได้นะครับประมาณ 20 กว่าดวง บนบอกเอ๊ะมันตึกทึบขนาดนี้จะเห็นได้ยังไง คือต้องบอกว่าฝั่งนี้เป็นหน้าต่าง แต่เราปิดทึบเอาไว้นะครับ เป็นหน้าต่างกระจกนะครับนี่ครับเห็นว่าระยะการเชื่อมต่อกับดาวเทียมครับ GPS เนี่ยความคลาดเคลื่อนประมาณแค่ 2 เมตรบวกลบเท่านั้นเอง แล้วก็ยังมีตัวของเข็มทิศนะครับ หมุนทิศทางดูได้ว่าเราหันหน้าไปทางไหน เพราะฉะนั้นเวลาเปิด Google Map เนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ามันจะชี้ทิศถูกต้องว่าเราหันหัวไปทางไหนอยู่ด้วย มาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ ตัวของ Note 11s เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ โดยตัวของ Helio G96 เนี่ยชิปเซ็ตตัวนี้นะครับไม่ได้มาช่วยแค่เรื่องของการเล่นเกมเท่านั้น แต่มาช่วยเรื่องของการรองรับเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงนะครับแล้วการประมวลผลภาพในช่วงเวลาที่แสงน้อยหรือตอนกลางคืนด้วยนะครับ จากที่ลองไปถ่ายมานะครับ ภาพในโหมดกลางคืนของ Infinix Note 11s นะครับ มันก็จะมีการจัดการเรื่องของพวก noise ต่างๆ และความสว่างได้ดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ ในกล้องออโต้นะครับ ถ่ายตอนกลางคืนมา ก็จะมืดประมาณนี้นะครับ แต่พอมาสลับใช้โหมดกลางคืนนะครับ เก็บแสงได้มากขึ้น ก็เห็นว่าโอเค เราได้ทิวทัศน์ที่สว่างขึ้นนะครับทำให้สามารถจะมองเห็นพวกตึกอาคารนะครับ แล้วก็ถนนได้สว่างขึ้นนะครับ แล้วก็จัดการพวก noise ต่างๆ อย่างเช่นส่วนของตัวท้องฟ้าและก้อนเมฆเนี่ยดีขึ้นด้วย นอกจากตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ อีก 2 กล้องที่เข้ามาเสริมก็จะเป็นตัว AI Camera นะครับ แล้วก็ตัวของ Macro สำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ ในส่วนของโหมดกล้องนะครับตะกี้เราโชว์เรื่องของภาพกลางคืนไปแล้วนะครับ มันก็จะมีโหมดอื่นๆ อย่างเช่น AI Camera นะครับที่ปรับซีนอัตโนมัติ ไว้ detect ว่าเป็นภาพบุคคล พร้อมกับแสงแบบ HDR นะครับ แล้วก็ช่วยปรับเรื่องของภาพได้ แล้วก็ยังมีโหมด Beauty นะครับในการปรับเรื่องของความสว่างความเนียนของใบหน้า โหมดถ่ายภาพบุคคลที่จะเป็นการเบลอฉากหลังนะครับ ให้เหมือนกับเราโดดขึ้นมา ด้านหลังก็จะเป็นวิวแบบ bokeh ไป ส่วนตัวกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับไฟ LED 2 ดวงครับ ปรับความสว่างได้ด้วยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น LED 2 ดวงแต่อยู่ฝั่งเดียวกันครับแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ครับมันเป็นไฟ 2 ดวงอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเวลาถ่ายเซลฟี่เนี่ยบางทีถ้ามันจ้าเกินไป มันก็จะขาวแล้วก็ภาพอาจจะดูไม่ค่อยเรียวนะครับแล้วเราสามารถจะปรับนะครับเลเวลความสว่างของ LED flash ได้นะครับนี่นะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นะครับ คือพอเปิดเข้าโหมดถ่ายภาพบุคคลหรือ Beauty นะครับ พอมันตรวจสอบเจอหน้าแล้ว มันมี Eye Focus ครับ คือล็อกตาเราได้นะครับโฟกัสกับดวงตาเราเห็นไหม มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ
อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอความละเอียด 2K นะครับผมจาก Infinix Note 11s นะครับ ส่วนอันนี้เป็นวิดีโอความละเอียด 1080p นะครับผมจาก Infinix Note 11s อันนี้เป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับผมความละเอียด 2K จาก Infinix Note 11s ลองดูกันนะครับ
ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับตัว Infinix Note 11s เนี่ยมาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับการใช้งานระหว่างวันเนี่ยสบายๆแน่นอนครับสำหรับใครที่อาจจะใช้งานพวกแค่โซเชียลธรรมดาไม่ได้เล่นเกมหนักๆครับวันครึ่งถึง 2 วันอาจถือได้สบายๆนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบชาร์จไวนะครับ Type C X Charge นะครับ 33 วัตต์ถ้าเกิดแบตหมดเกลี้ยง 0% ก็สามารถชาร์จกลับมาให้เต็ม 100% ได้ภายใน 1 ชั่วโมงครึ่งหรือประมาณ 90 นาทีนะครับส่วนอุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับนี่คือกล่องของ Infinix Note 11s นะครับมีระบุสเปคเรียบร้อยว่ามาพร้อมกับ RAM 8 ROM 128 นะครับ ภายในกล่องนอกจากตัวเครื่องที่เราแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ มี อันนี้ก็เป็นตัวเคสนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอตรงนี้ก็มีฟิล์มแปะมาให้แล้วด้วยเช่นกันนะครับ เข็มจิ้มถาดซิม นี่ครับหัวชาร์จพร้อมกับสายชาร์จนะครับ รองรับ Type X 33 วัตต์นะครับ fast charge นี่ครับอุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องของ Infinix Note 11s นะครับ ส่วนตัวของถาดซิมนะครับเป็น Triple Slot แต่หน้าตาดีไซน์มันจะแปลกนิดนึง เพราะว่าทาง Infinix เนี่ยทำให้ถาดมันสั้นลงนะครับ แต่ว่าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการใส่ 2 ซิมนะครับด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็สามารถใส่ micro SD ได้นะครับ เรียกว่าถาดสั้นลงแต่ว่ายังใส่ได้ครบ 3 อย่างเหมือนเดิม Triple Slot ครับ ส่วนเรื่องของฟีเจอร์ความปลอดภัยนะครับ ตัวของ Infinix Note 11s เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วนะครับที่ด้านข้าง ที่ปุ่ม power นี่แหละของตัวเครื่องครับ ก็แตะพร้อมกับสแกนนิ้วได้นะครับ หรือถ้าเกิดต้องการแบบง่ายๆหน่อยก็เราก็สามารถใช้ตัวกล้องหน้านะครับทำระบบ Face Unlock หรือว่าปลดล็อกด้วยกล้องก็ได้เหมือนกัน Infinix Note 11s นะครับจะวางจำหน่ายแบบ Exclusive นะครับบน Lazada เท่านั้น เริ่มตั้งแต่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,299 บาทครับ โดยจะมีการแจกคูปองนะครับช่วงเปิดตัวด้วย สามารถเข้าไปกดรับคูปองกันก่อนครับตั้งแต่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เพื่อเอาไว้ลดค่าเครื่องในแคมเปญวันที่ 11 11 ครับ ซึ่งในช่วงงาน 11 11 นะครับ ทาง Infinix จะมีของแถมเพิ่มให้นะครับ เป็น Smart Bracelet นาฬิกาอัจฉริยะ แต่นี้จะมีให้เฉพาะ 500 ออเดอร์แรกเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมกิจกรรมของแจกและส่วนลดต่างๆนะครับ ให้ติดตามกิจกรรมนะครับ Lazada Live จาก Infinix ให้ดีๆนะครับ ช่วงวันที่ 9-11 พฤศจิกายนนี้ โดยรางวัลใหญ่ในทุกไลฟ์นะครับ ก็คือจะมีเครื่อง Infinix Note 11s แจกให้ด้วย โดยมีเลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีเทาตรงนี้ครับคือสี Mithril Grey นะครับ แล้วก็จะมีสีเขียว Haze Green พร้อมกับสีฟ้า Mist Blue นะครับ ใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ นี่นะครับคือ Infinix Note 11s นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอไซส์ใหญ่สะใจนะครับ 6.95 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ ชิป Helio G96 ครับ RAM 8 ROM 128 ลำโพงคู่สเตอริโอ DTS นะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 33 วัตต์ครับสำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมครับ ก็มาคอมเมนต์ถามได้นะ เดี๋ยวเรามาตอบให้นะครับผมและยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ